ฝั่งแดงรวมใจ ตั้งเป้าหมายไปข้างหน้า มุ่งมั่นพัฒนาทีมทำงาน ประสานพลังร่วมใจ ก้าวไกลพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ได้นำนโยบาย โรงเรียนน่าอยู่ เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สู่การปฏิบัติขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของห้องเรียนคุณภาพ โดยใช้กระบวนการทำงานแบบทีม ตามจุดเน้นองค์ประกอบและตัวชี้วัด หก คิว ดังนี้ คิว หนึ่ง คิว โค้ด ครูโค้ด จัดการเรียนรู้ไปสู่เป้าหมาย เรียนรู้อย่างมีคุณภาพในทุกระดับชั้น มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ทำหน้าที่เป็นครูโค้ด คอยอำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง นำเอารูปแบบวิธีสอนที่หลากหลาย มาใช้ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เหมาะสมตามช่วงวัย เชื่อมโยงเนื้อหา สถานการณ์จริง ให้เด็กและผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลง สร้างองค์ความรู้ใหม่ได้ด้วยตนเอง คิว สอง คิว Active Learning การจัดการเรียนรู้เชิงรุก โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning โดยเปิดโอกาสให้เด็กและผู้เรียนได้มีส่วนร่วมสูงสุดในการจัดระบบการเรียนรู้ สร้างองค์ความรู้ สรุปทบทวนองค์ความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ การลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง เน้นการสร้างปฏิสัมพันธ์ความร่วมมือกันมากกว่าการแข่งขัน ปลูกฝังความรับผิดชอบ วินัยการทำงาน การแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ ในภารกิจต่างๆ ตามศักยภาพและความพร้อมของผู้เรียน คิว สาม คิว Technology and Innovation เทคโนโลยีและนวัตกรรม โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ห้องเรียนแต่ละห้องเรียนมีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มีคุณภาพสูง จัดอบรมปฏิบัติการโดยใช้เว็บไซต์เป็นฐาน ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้พื้นฐาน และเชี่ยวชาญการใช้เทคโนโลยีและสื่อต่างๆ สามารถผลิตสื่อนวัตกรรมประกอบการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม คิว สี่ Q Empowerment การเสริมพลังบวก โรงเรียนได้ให้ความสำคัญของการเสริมพลังบวกให้กับผู้เรียนในทุกกลุ่มช่วงวัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีคุณภาพ โดยจัดบรรยากาศการเรียนรู้เสริมพลังบวก สร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะให้ผู้เรียนรู้สึกผ่อนคลาย ปลอดภัย เกิดความไว้วางใจ การใช้คำพูดเสริมพลังบวก ยกย่องชื่นชม ให้กำลังใจ แนะนำอย่างเป็นกัลยาณมิตร หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่หยาบคาย รุนแรง เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์และท้าทาย กระตุ้นให้เกิดความอยากรู้ นำไปสู่การคิด พิจารณาแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาด และลงมือปฏิบัติ ร่วมกันทำงานเป็นทีม เน้นการสร้างปฏิสัมพันธ์มากกว่าการแข่งขัน รางวัลเติมพลังบวก สร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียน เห็นคุณค่าความสำคัญ เห็นความสามารถของตนเอง มีกำลังใจในการเรียน การบันทึกความดี สร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียน เห็นความสำคัญของการสร้างความดี รู้จักและเห็นคุณค่าของตนเอง เป็นต้น คิว ห้า คิว พี แอล ซี ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เน้นกระบวนการทำงานเป็นทีม พัฒนาการจัดการเรียนรู้ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา พัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดแผนการขับเคลื่อน พี แอล ซี ในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการ ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ถอดบทเรียน ออกแบบการเรียนรู้ เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ จัดกลุ่มผู้เรียน สังเกตชั้นเรียน สะท้อนคิด และนำผลการสะท้อนคิดไปปรับแก้ให้เกิดความสมบูรณ์ เพื่อให้เกิดแนวปฏิบัติที่ดี ที่จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาต่อไป มีการนิเทศติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน หก Q Network เครือข่ายร่วมพัฒนา โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีปถัมภ์ได้สร้างเครือข่ายร่วมพัฒนากับสถานศึกษาอื่นๆ โดยเป็นสถานศึกษาแกนนำและร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู บันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสถานศึกษาร่วมพัฒนาจำนวน สาม แห่งได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านต้องศรีบัวบานวิทยาคาร สอง โรงเรียนบ้านโป่งหนองเปงใหม่จำปา สาม โรงเรียนบ้านดอนข้าวหลาม มีการดำเนินงานดังนี้ กำหนดคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานเครือข่าย ร่วมประชุมวางแผน ศึกษาวิเคราะห์สภาพบริบทของสถานศึกษาภายใน กำหนดกรอบและแนวทางการดำเนินงาน เป้าหมายและตัวชี้วัดความสำเร็จร่วมกัน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ จัดทำเว็บไซต์สถานศึกษา เพื่อการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาภายในเครือข่าย เป็นต้น